เออมา ไปประชากรอ่าไปขอบเขตนะคะ ไปเรียบร้อยแล้วมีประชากรกลุ่มเป้าหมายแล้ว ต่อมาคือ conceptual framework ภาพนี้เป็นตัวที่บ่งบอกอ่าลักษณะความสัมพันธ์ของตัวแปรที่เราสนใจศึกษาในงานของเรานะคะ ในบางครั้งอาจจะเป็นการเชื่อมโยงระหว่างแนวคิดทฤษฎีต่างๆที่เกี่ยวข้องมาไว้ร่วมกันด้วย โดยปกติจะนำเสนอโดยใช้แผนภาพ โดยใช้ลูกศรแบบนี้นะคะฝั่งซ้ายมือ ฝั่งซ้ายมือจะเป็นตัวแปรต้น สังเกตตัวแปรต้นคืออะไร ตัวแปรต้นโดย concept ของเขาคืออะไรนะคะ เราเรียนเรื่องตัวแปรมายังคะ รู้จักตัวแปรยัง
ตัวแปรต้นคือสิ่งที่จะศึกษา
คือสิ่งที่จะศึกษายังไม่ถูกซะทีเดียว แต่เกือบละ อันแรกก่อนครูขอถามก่อน ตัวแปรภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ
อ้าว ภาษาอังกฤษซะด้วย
ภาษาอังกฤษซะด้วย ภาษาอังกฤษว่าไงเอ่ย ตัวแปรภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ variable V A R I A B L E variable หรือว่า variable ก็ได้แล้วแต่จะอ่านกัน variable variable ตัวแปรเนี่ย มันมาจากรากศัพท์สองคำ คือ vary กับ able vary คือแปรเปลี่ยน able คือสามารถ เพราะฉะนั้น variable ก็คือสิ่งใดๆก็ตามที่มันสามารถแปรเปลี่ยนได้ นั้นตัวแปรต้องเป็นสิ่งที่มันแปรเปลี่ยนค่าได้นะไหมคะ ตัวแปรตอนนี้เราจะมีสองตัวหลักๆในงานวิจัยส่วนใหญ่เป็นเบสิกพื้นฐานเลย คือตัวแปรต้นกับตัวแปรตาม ต้นกับตามอันไหนสำคัญกว่ากันอ่ะให้ทาย ระหว่างตัวแปรต้นกับตัวแปรตามอันไหนน่าจะสำคัญกว่ากัน
โอ้โห
ตัวแปรต้นหรือเปล่าครับ
ตัวแปรต้น
อ่ะครูนัทครูนัทบอกตัวแปรต้นทำไมครูนัทกับครูชนาทิพย์ถึงบอกว่าตัวแปรต้นสำคัญคะ
ครับ เพราะตัวแปรตามมันจะแปรตามตัวแปรต้นนะครับผมเป็นเป็นผลของที่เกิดตามตัวแปรต้นนะครับเพราะตัวตัวแปรต้นมันพาไปยังไงตัวแปรตามก็น่าจะเป็นผลที่เนื่องกันนะครับ
อ่า concept เป๊ะมาก ตัวแปรต้นคือสาเหตุ สาเหตุที่ส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในตัวแปรตาม ถูกไหมคะ ถ้าโดย concept แล้วตัวแปรต้นเป็นตัวที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในตัวแปรตาม ถูกไหมครูถามใหม่ ถูกต้องแล้วนะ แล้วถ้าเราจะทำวิจัยสักหนึ่งเรื่อง ตัวแปรต้นกับตัวแปรตามอะไรควรเกิดก่อน เออ ถ้าจะทำวิจัยสักหนึ่งเรื่อง ระหว่างต้นกับตามตัวไหนควรเกิดก่อนกัน
ต้นเกิดก่อนครับ
แปรต้น
เหตุต้องเกิดก่อนผล
ต้น ในการทำวิจัยนะ หมายถึงว่าในการจะเริ่มทำวิจัย ในการจะเริ่มทำประเด็นวิจัยสักหนึ่งเรื่องเนี่ย ตัวแปรต้นกับตัวแปรตามอันไหนเกิดก่อนกัน
ในการทำวิจัยแสดงว่าเราต้องเห็นผลแล้วเราไปสืบหาเหตุเหรอครับอาจารย์
ประเด็นคืออย่างนี้ค่ะโดยหลักการสำคัญเนี่ย จำคำจำเรื่องแรกที่ครูพูดถึงได้ไหมว่าต้องมีปัญหาวิจัย
อืม
ต้องหาปัญหาให้เจอ จำได้ไหมว่าเราจะเริ่มทำวิจัยได้เนี่ยต้องมีปัญหาวิจัยนะ
ฮะ อืม
ไอ้เจ้าปัญหาวิจัยนี่แหละเขาเรียกว่าตัวแปรตาม
อืม
เพราะฉะนั้นเราจะทำวิจัยไม่ได้เลยนะถ้าเราไม่เห็นตัวแปรตามเช่นเราบอกว่าปัญหาตอนนี้เรารู้สึกว่าเด็กนักเรียนทำไมเขาถึงมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนต่ำล่ะในรายวิชาที่เราสอนมันเป็นเพราะอะไร
อืม อืม
ปัญหาวิจัยของเราคือผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ถูกไหมคะตัวนี้ถือเป็นตัวแปรตามนะ
อืม
แต่หน้าที่นักวิจัยคืออะไรไปทำการทบทวนวรรณกรรมไปรีวิวดูซิว่าจะเอาตัวแปรต้นอะไรนะที่มันดีๆและมีประสิทธิภาพเอามาใช้ในงานของเราดี เพื่อเอามาแก้ไขเจ้าตัวแปรตามตัวนี้ เพราะฉะนั้นในทางปฏิบัติ เราจะเริ่มทำวิจัยเนี่ยตัวแปรตามเกิดก่อน และเราไปแสวงหาตัวแปรต้นดีๆจากการทบทวนบทที่สอง ไปรีวิวเราก็บอกเอ้ยเขามีคนใช้หลายวิธีเลยนะแต่ข้าพเจ้าจะเลือกวิธีนี้แหละเพราะเรารู้แล้วมันดีที่สุดเราจะได้ ไอ วี มาเขาเรียกได้ตัวแปรต้นตามหลังนะคะ งงไหมมันมีในทางในทางปฏิบัติ กับทางทฤษฎีทางทฤษฎีบอกว่าตัวแปรต้นเป็นเหตุให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในตัวแปรตาม แต่ในทางปฏิบัติของการทำวิจัยงานวิจัยใดๆก็ตามจะเริ่มขึ้นได้เมื่อทุกคนมีตัวแปรตามเกิดขึ้นแล้ว ตัวแปรตามตัวแปรตามคือปรากฏการณ์ที่เป็นปัญหา ที่เราสนใจจะศึกษา มันคือตัวแปรตาม
อืม
ผู้วิจัยมีหน้าที่ไปหาตัวแปรต้นมาว่าจะเลือกเอาซิเลือกเอาอะไรมาใช้ดี เลือกที่ไหนอะไรมาใช้นี่คือเราจะได้ตัวแปรต้นตามมาทีหลัง นะคะ ครูนัทงงไหมคะ เปิดเปิดมานิดนึงค่ะพยักหน้าครูจะแปลว่างงแล้วนะ <laughs> งงไหมคะ
ครับผม เข้าใจครับ
พอได้อยู่เนาะพอได้อยู่เนาะในทางทฤษฎีครูนัทตอบถูกเลยมันคือหลักการหลักการเกิดแต่ในการทำวิจัย
ครับผม
เรากำลังมองกระบวนการทำวิจัยแล้วตัวแปรตามต้องชัดเจนก่อน ว่าจะศึกษาเรื่องอะไรแล้วค่อยไปหาตัวแปรต้นมา ไปพัฒนาตัวแปรต้นมาเพื่อศึกษาอีกทีนึง อย่างเงี้ยนะคะ
อาจารย์ครับแล้วสมมุติว่า เราเราไม่เลือกตัวแปรต้นซึ่งเป็นสาเหตุ แต่เราเราวิจัยเพื่อที่จะไปหาสาเหตุอย่างเงี้ยมันได้ไหมครับอาจารย์
ก็เป็นเหมือนเซอร์เวย์ ใช่ไหมคะ
อืม อืม
ได้เช่นเดียวกันถ้าในงานวิจัยแบบนี้ก็แปลว่าอะไรคะ ถ้าเป็นแค่เป็นการสำรวจหรือว่าการศึกษาสภาพปัญหา
อืม
ที่ทำให้เกิดนี่นี่แปลว่าเราต้องมีอย่างน้อยๆต้องมีตัวแปรตามอยู่แล้วถูกไหม
ใช่ใช่เพราะเราเห็นปัญหา
แต่จากตัวแปรตามนี้เราจะไฟล์เอาไปหาว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นได้บ้างนะที่มันทำให้เกิดตัวนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน
แต่ตัวอย่างก็
นั่นกำลังจะบอก
ตัวอย่างก่อนหน้านี้ของอาจารย์คือเป็นเชิงทดลองที่แบบลองไปเอาตัวแปรต้นตัวนี้มาตั้งแล้วคิดว่ามันเหมาะสมมันส่งผลยังไงใช่ไหมครับ
เชิญค่ะ อืม ใช่
อ๋อ
ใช่ นั้นงานวิจัยมันมีหลายแบบ แต่แสดงว่าอะไรคะงานวิจัยทุกงานทุกประเภทต้องมีตัวแปรตาม
อืม
เห็นไหมเพราะมันคือปัญหาวิจัยของเราแต่งานวิจัยบางงาน มีตัวแปรต้นก็ได้เช่นทดลองต้องมีตัวแปรต้นแน่ๆต้องไปหาตัวแปรต้นมาใส่ งานวิจัยพวกเชิงเปรียบเทียบระหว่างเพศชายเพศหญิงเนี่ยต้องมีตัวแปรต้น แต่ถ้าเป็นงานวิจัยประเภทเชิงสำรวจเฉยๆ ความคิดเห็นของประชาชนคนไทยที่มีต่อการใช้วัคซีน การนำเข้าวัคซีน
อืม
แบบเนี้ย อันนี้ไม่มีตัวแปรต้นนะแต่เราจะไปหา
อืม
ไปหาว่าสาเหตุในการตัดสินใจนำเข้าวัคซีนเป็นยังไงกันแน่นะไปหาทีหลังว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับปรากฏการณ์นี้ อย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะไม่ต้องมีตัวแปรต้นก็ได้มีตัวแปรที่เราสนใจแค่ตัวเดียว
อันนี้ถามเพิ่มนิดนึงครับอาจารย์สมมติว่าเรา เราเห็นปัญหาเป็นตัวแปรตามใช่ไหมครับ
อืม
แต่เราไม่เชื่อตัวแปรตามตั้งสมมติฐานเพื่อตรวจสอบมันในงานวิจัยได้ไหมครับอาจารย์
ยังไงอะคะต้องต้องต้องขอ
สมมุติว่าเมื่อกี้ยกตัวอย่างที่อาจารย์บอกว่าเขาบอกว่าเขาใช้ e-learning
อืม
เพื่อส่งผลแบบนี้ใช่ไหมครับแล้วเราก็ไปตั้งคำถามว่าการใช้ e-learning มันส่งผลอย่างนี้จริงหรือเป็นสมมติฐานแล้วเราก็เอาเรื่องนี้มาทำวิจัย
อ่า
มันมัน มันได้ไหมครับ
นี้ค่ะคือต้องเคลียร์คำนี้ก่อนมันจะมีคำอยู่หลายคำคำว่าคำถามวิจัย
อืม
คำถามวิจัยนะ วัตถุประสงค์การวิจัย แล้วก็สมมติฐานการวิจัย
อืม
ถ้าคำถามวิจัยเช่น เราไปดูแล้วว่าเอ๊ะเราไปรีวิวมาเราเห็นคนใช้ e-learning เยอะจังแต่เราไม่แน่ใจว่า e-learning มันดีหรือเปล่า
อืมอืม
เราเลยตั้งคำถามวิจัยว่าการใช้ e-learning จะช่วยพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักศึกษาได้จริงหรือไม่ อย่างเงี้ยค่ะเป็นคำถามวิจัยได้ไหมได้ นั้นวัตถุประสงค์ก็คืออะไรคะเราก็เลยจะไปดูไงว่าเพื่อศึกษาประสิทธิภาพ ของ e-learning ที่มีผลต่อผลสัมฤทธิ์การเรียนของนักเรียน แบบเนี้ยคำถามวิจัยมันจะนำมาสู่การตั้งวัตถุประสงค์
อืม
แล้วก็การดำเนินงานวิจัยอีกทีหนึ่ง
อืม
ตัวนี้ได้
ซึ่ง
ปกติแล้วคำถามวิจัยต้องเกิดก่อนด้วยซ้ำควรต้องมีคำถามวิจัยให้เยอะๆ
อืม อืม
จะได้รู้ว่าคำถามไหนสำคัญบางคำถามสำคัญบางคำถามก็ไม่สำคัญก็ไม่ต้องเอามาใช้
ซึ่งกรณีนี้ที่เราคุยกัน e-learning เนี่ยมันเป็นตัวแปรต้นแต่ผลลัพธ์ของมันคือตัวแปรตาม
ใช่
อืม
เราอยากรู้ประสิทธิภาพมันไงว่ามันดีจริงหรือเปล่าเพราะฉะนั้นถ้าเขาเปรียบเทียบแล้วอ่ะหลังใช้ e-learning เด็กมีผลการเรียนดีขึ้นก็แปลว่าอะไรคะแปลว่า
อืม
e-learning มันได้ผล
ครับ
ตอบคำถามวิจัยที่สงสัยแล้ว นั่นเอง
ก็ดูเหมือนว่าจริงๆเราเราจะตั้งคำถามกับตัวแปรต้นหรือตามก็ได้เพียงแต่ว่าเราอย่าหลงประเด็นในการ ในการดีไซน์มันใช่ไหมครับ
ถูกต้องถูกต้องถูกต้องใช่ค่ะ
อืม
อ่า เอาละ ทีนี้เพราะฉะนั้นในตัวกรอบแนวคิดเนี่ยค่ะเรามักจะใช้ตัวแปรต้นอยู่ฝั่งซ้ายตัวแปรตามอยู่ฝั่งขวานะคะนำเสนอด้วยแผนภาพความเชื่อมโยงแบบนี้ถ้าแบบนี้ก็หมายความว่าอะไรคะไอ้เจ้าชุดพัฒนาความซื่อสัตย์สุจริตของโรงเรียนเนี้ยส่งผลให้เด็กเกิดความซื่อสัตย์ ส่งผลให้เด็กเกิดความพึงพอใจ เพราะฉะนั้นอันนี้คือแผนภาพที่แสดงความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรต้นและตัวแปรตามนั่นเอง นะคะ อันนี้เป็นอีกตัวอย่างหนึ่ง ตัวแปรต้นอาจจะไม่ใช่ทรีทเมนต์ก็ได้เมื่อตะกี้นี้เหมือนจะเป็นทรีทเมนต์เนาะชุดกิจกรรมพัฒนาความซื่อสัตย์เนี่ยถ้าเรามองเห็นว่ามันเป็นทรีทเมนต์ปั๊บเดาได้เลยค่ะว่างานนี้เป็นงานวิจัยประเภทไหนคะเนี่ย
ทดลอง
ทดลองครับ
เรื่องทดลองใช่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ตัวแปรต้นเราอ่านปุ๊บเนี่ยโอ้อันนี้เป็นสิ่งที่ครูพัฒนาขึ้นมาแล้วครูก็ใส่เข้าไปในผู้เรียนเป็นทดลองแง่ๆอยู่แล้ว แต่ถ้าเป็นกล่องสีแดง กล่องสีแดงฝั่งซ้ายเรียกว่าตัวแปรต้นฝั่งขวาเรียกตัวแปรตาม concept เดิม ฝั่งซ้ายมีลักษณะด้านประชากรศาสตร์เพศอายุระดับการศึกษามีแรงจูงใจในการมาท่องเที่ยว ตัวเนี้ยถามว่ามันเป็นทรีทเมนต์ไหมคะ เป็นสิ่งที่นักวิจัยพัฒนาขึ้นมาแล้วใส่เข้าไปไหม
ใช่
ไม่ใช่ถูกไหมคะเพราะงานนี้ไม่ใช่ทดลองแน่ๆไม่ใช่งานวิจัยทดลองแน่ๆแต่เขาอยากจะดูซิว่าเอ๊ะเพศของคนที่แตกต่างกันเนี่ยเพศชายกับเพศหญิงเนี่ยมันส่งผลให้เกิดพฤติกรรมการท่องเที่ยวต่างกันหรือเปล่า คนที่มีอายุต่างๆกันเนี่ยมันส่งผลให้มีพฤติกรรมการท่องเที่ยวต่างกันไหม คนที่ระดับการศึกษาต่างกันอาชีพต่างกันศาสนาต่างกันสิ่งเหล่านี้ที่ต่างกันเนี่ยส่งผลต่างกันไหม หรือแรงจูงใจต่างกันส่งผลให้เกิดพฤติกรรมในการท่องเที่ยวต่างกันหรือเปล่าแบบนี้เรียกว่าเป็นการวิจัยเชิงเปรียบเทียบ เชิงเปรียบเทียบเฉยๆนะคะเพราะว่า ไอ วี นี้เป็นสิ่งที่มันมีอยู่แล้วแค่เอามาเปรียบเทียบให้เห็น ส่วนฝั่งสีน้ำเงินก็จะคล้ายๆเดิมนะคะก็คือการจัดการเรียนรู้ด้วยชุดการเรียนการสอนเป็นสิ่งที่ไม่ได้มีอยู่ในธรรมชาติอยู่แล้วล่ะครูน่าจะสร้างมันขึ้นมาถ้าแบบนี้เห็นปั๊บนี่ต้องรู้เลยว่ามันคือทดลอง นะคะ อันนี้ก็จะเป็นกรอบแนวคิดงานวิจัยลักษณะหนึ่งเหมือนกันแต่มีความซับซ้อนมากขึ้นเห็นไหมคะว่าเขาบูรณาการเอาทฤษฎีเข้ามาเกี่ยวข้องมาอธิบายร่วมด้วย ถ้าพูดถึงตัวแปรต้นจริงๆของงานนี้คืออะไรคะตัวแปรต้นคืออะไรเอ่ย จากรูปนี้เห็นตัวแปรต้นไหมคะ
รูปแบบการจัดการเรียนรู้ไหมครับอาจารย์
อ่าถูกต้องคือกล่องขาวๆอ่าถ้าถ้าตัวแปรต้นนะคะจะเป็นรูปแบบการจัดการเรียนรู้แบบประสานสัมพันธ์
ความสามารถในการอ่าน
แต่ถ้าตัวแปรตาม
ความสามารถ
ตัวแปรตามคืออะไรนะคะ
ความความสามารถในการอ่านกับความพึงพอใจ
ถูกต้องตัวแปรตามจะมีสองตัวใหญ่ๆคือความสามารถในการอ่านกับความพึงพอใจนั้นลักษณะ concept ยังคงเหมือนเดิม คือตัวแปรต้นส่งผลให้เกิดตัวแปรตาม เพียงแค่งานนี้เขาเอาทฤษฎีที่เกี่ยวข้อง มาใส่ร่วมด้วยว่าทฤษฎีเหล่านี้แหละมันทำให้เขาพัฒนาไอ้เจ้ารูปแบบตัวนี้ขึ้นมาได้ เห็นไหมใช้ทฤษฎีการเรียนรู้สร้างสรรค์ใช้ทฤษฎีแรงจูงใจนะใช้รูปแบบ วี เอ อาร์ เค นะแล้วก็ใช้ตัวชี้วัดของหลักสูตรมาช่วยทำให้เขา develop ไอ้เจ้ารูปแบบตัวนี้ขึ้นมาอันนี้ก็เป็นการเขียนกรอบแนวคิดอีกลักษณะหนึ่งทำได้เช่นเดียวกันนะคะ
การครับผม
ค่ะเชิญค่ะ
ในเรื่องของตัวความพึงพอใจเนี่ยผมผมเคยเห็นที่ในในในตัวของวิทยานิพนธ์หลายๆที่นะครับผมเขาจะมีการศึกษาแต่ในในชื่อเนี่ยเขาจะไม่ได้บอกเรื่องของความพึงพอใจแต่เวลาเราดูใน จุดประสงค์หรือในตัวที่เขา สรุปผลวิจัยออกมามันจะมีเรื่องของการวัดความพึงพอใจด้วยนะครับผมคือเราเราไม่จำเป็นต้องเอาตรงนี้เข้าไปใส่ในตัวชื่อหัวข้อใช่ไหมครับ
ใช่ เพราะว่าเราบอกว่าการตั้งชื่อเรื่องถ้าให้ดีคือควรต้องสั้นกระชับที่สุด ถูกไหมคะนั้นนักวิจัยเนี่ยเขามองความพึงพอใจเนี่ยเป็นเหมือนตัวแถม เพื่อตรวจสอบว่าทรีทเมนต์เขาเนี่ยมันใส่ไปแล้วอะทุกคนโอเคนะ นี่คือเขาเรียกว่าเขาใส่ใจกลุ่มตัวอย่าง เขาอยากรู้ว่าโอเคนะนักวิจัยเนี่ยได้คำตอบของตัวเองเรียบร้อยแล้วล่ะ แต่ผู้ผู้เรียนหรือว่ากลุ่มตัวอย่างที่ได้รับไปเนี่ยพึงพอใจมากน้อยแค่ไหน มันก็เลยเป็นตัวแปรตามที่ไม่ได้โดดเด่นหรือสำคัญเท่าไหร่นัก เลยไม่ได้ปรากฏในชื่อเรื่อง แต่ต้องปรากฏในขอบเขตที่ระบุว่าตัวแปรตามคืออะไรต้องระบุให้ชัด ต้องระบุในกรอบแนวคิดให้ชัดเจน อย่างเงี้ยนะคะ ส่วนอื่นๆต้องระบุแต่ไม่ต้องระบุในชื่อเรื่องก็ได้ ความพึงพอใจ
ในวัตถุประสงค์นี้ก็ระบุด้วยเช่นเดียวกันใช่ไหมครับ
ใช่วัตถุประสงค์ต้องระบุด้วย ใช่ค่ะ อ่าขอบคุณมากค่ะอันนี้เห็นบ่อย เห็นบ่อยแล้วเราก็จะรู้สึก เอ๊ะทำไมชื่อเรื่องมันไม่สมบูรณ์หรือเปล่า แท้จริงแล้วมันเป็นหลักการว่าเขาอาจจะกลัวว่าชื่อเรื่องมันยาวไปก็ได้นะคะ และที่สำคัญอาจจะไม่ใช่ตัวแปรหลักในงานนี้ ตัวแปรในงานจะเป็นแค่ความสามารถในการอ่านเฉยๆแบบเนี้ยนะคะ ทีนี้ รูปต่อมา รูปสีในกล่องสีเขียวกับสีน้ำเงิน ถามว่าภาพนี้เป็นกรอบแนวคิดการวิจัยหรือไม่
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่เพราะอะไรคะ
มันน่าจะเป็นเหมือนขั้นตอนหรือการออกแบบการวิจัยหรือขั้นตอนการทำวิจัยหรือเปล่าครับ
ถูกต้อง อันนี้ไม่ถือเป็นกรอบแนวคิดงานวิจัยนะคะ ถือเป็นขั้นตอนการวิจัย มันน่าจะต้องไปอยู่ในบทที่สามเนาะ ว่ามีวิธีการยังไงบ้างนะคะ ซึ่งภาพนี้ครูเอามาจากปริญญานิพนธ์จริงๆ เด็กเอาไปใส่เป็นกรอบแนวคิดการวิจัย ด้วยเข้าใจ concept แค่ว่ากรอบแนวคิดต้องเป็นแผนภาพ มีลูกศรชี้หากัน <laughs> ทุกอย่างที่เป็นแบบนี้เลยจับไปใส่ในกรอบแนวคิดมันเลยผิด concept นั้นต้องระวังให้ดีนะคะ กรอบแนวคิดต้องเห็นตัวแปรต้นและตัวแปรตามที่ชัดเจนอยู่ในนั้น ต้องสะท้อนความสัมพันธ์ ต้องไม่ใช่ขั้นตอนการทำวิจัย โอเค ทีนี้ก่อนจะไปรีวิว literature ครูจะให้เบรกสักแป๊บหนึ่งก่อนดีไหมคะ?